ซี่โครงอบซอสหม่าล่าพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ต้มน้ำนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับซี่โครงหมูใส่ไปเลย นี่ เราก็จะ เกยๆกันไว้อย่างนี้ โอเค เกลือ ใบเตย นี่จะเป็นใบกะวานนะครับ ใบกะวานเนี่ยก็ หาได้ในห้าง โป๊ยกั๊ก อบเชย เราก็จะใส่สมุนไพรเนี่ยเพื่อความหอมนะครับต้มให้เนื้อนุ่มนะครับใช้เวลา1ชั่วโมง ก็ต้มครบเวลาแล้วนะครับ1ชั่วโมงพอเลยปิดไฟ เสร็จแล้วก็มาพักไว้ก่อนเอาเลย โอเค ก็เดี๋ยวพักไว้ สัก20นาทีทำซอสหม่าล่านะครับก็จะใช้นี่นะครับพริกหม่าล่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสกัน พริกหม่าล่านี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น้ำเปล่า ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา เราจีนนะครับ หอมใหญ่เลย คนก่อน พริกหม่าล่านะครับ ก็จะใส่ไปก็ จะใส่ไป3ช้อนก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน ต้องเพิ่มความหวานด้วยนะครับ น้ำตาลปี๊บใส่ไป ก็นี่นะครับก็เคี่ยวจนน้ำซอสของเราเนี่ย เข้มข้นเลย แบบนี้ นี่ จะได้แล้วนะครับว่าพอเลยพอ เสร็จแล้วนี่ น้ำซอส หม่าล่าแล้วครับเราก็ ทาเลย ไม่ต้องเอาออกจากกระทะนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องล้าง ตายทั่ว น้ำซอสเนี่ยเราก็ทาทั่วเลยนะครับทั้งสองด้านเลย เข้าเตาอบนะครับก็จะใช้หม้ออบลมร้อนแบบนี้ ใส่ไปแล้วนะครับ2ชิ้นเราก็จะมาเก็บความเรียบร้อยตรงไหนที่ยังไม่ทั่วแล้วก็เพิ่มได้ ก็จะอบด้วยอุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียสนะครับเวลาก็ 20 นาที แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อบครบเวลา มาดูกัน จัดใส่จานเสร็จแล้วก็ทาน้ำซอสอีกนะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำ นี่นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มความเผ็ดด้วย ซี่โครงอบซอสหม่าล่าพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ชุ่มฉ่ำนุ่มนวลแน่นอน แต่จะเผ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กัน ซี่โครงอบซอสหม่าล่า ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะครับปั๊มมี่นี่ครับนี่ครับอ๋อ แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับนุ่มนวลนุ่มนวลเปื่อยนุ่ม นี่ร่อนเลยนะครับ ออกจากกระดูกแบบนี้นะครับ ปั๊มมี่ก็บ่นอยู่แล้วนะว่าหิวหิวหิว อ๋อ ก็ไม่รู้นะครับว่าเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆว่า จริงจังมาก จริงจังแค่ไหน <laughs> ดูหน้าปามี่แล้วกันนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้ ปามี่ก็ใช้พลังในการแทะมากไม่ได้นะครับเพราะว่าจัดฟันอยู่ ก็เลยต้องทำให้นุ่มนวลเปื่อยนุ่ม แต่แบบย่างเลยก็ได้นะครับก็จะเนื้อจะแห้งๆ เอาไปอบเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ นี่อันนี้ก็ฉีกง่ายปกติก็ต้องใช้มีดกรีดนะครับไม่ต้องแล้วนี่ เนื้อของเราก็ใส่เครื่องเทศลงไปด้วยนะครับตอนต้มก็จะ หอม ก็ข้าวไม่ต้องนะครับว่าหมดซี่โครงนี้ก็อิ่มแน่นอน ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 